อันนี้ของใคร อันนี้ของใคร
ครับ
อ้าวครับไปอันหนึ่ง
ครับ
ไอ้ครับมือก่อน
ครับ
มาพ่อแกะให้
โอเคให้
อมใคร
อมใคร
อมเด็กชาย อมเด็กหญิง เด็กหญิงพูดสิ ของเด็กหญิง
หญิง
นี่ของใคร เดี๋ยวทาโกะ ค่ะ
ค่ะ
ลาสก้า ครับ ครับมือก่อน
ค่ะ
อร่อย
อร่อย
ไหน ไหน อร่อยใหม่สิ
อร่อย อร่อย
อร่อย